มาครับคุณผู้ชมวันนี้เรามาทำเมนูตอนช่วงเย็นๆอีกแล้วครับผมวันนี้อาจจะมามืดหน่อยนะครับเพราะว่าไปหาวัตถุดิบมาทั้งวันไม่ได้อะไรเลยนะไปตกปลาหาปลาทั้งวันไม่ได้ปลาเลยนะไม่หมานเลยครับวันนี้ก็เลยมาจบที่นะครับต้นบวบข้างสระนะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาผัดบวบกินข้าวกันครับก็หาวัตถุดิบในตู้กับข้าวที่นาเพิ่มเติมครับก็มีนี่ครับแหนมกับไข่นะเดี๋ยวเราจะผัดบวบใส่ไข่ใส่แหนมกันนะครับนี่ครับบวบของเราได้3ผลนะอันดับแรกครับเราก็จะตัดหัวตัดหางนะบวบของเราแล้วก็นี่ครับใครหั่นเหมือนผมบ้างครับผมเนี่ยหั่นเป็นแบบอย่างนี้นะ <laughs> มีดเราก็ไม่คมเลยลำบากจริงๆนะหั่นเป็นแบบ ไม่เชิงว่าเต๋าๆอ่ะเราก็พลิกไปพลิกมาเป็นแบบทรงอย่างนี้นะแต่ละคนก็อาจจะมีวิธีหั่นที่แตกต่างกันไปนะผมว่าผมหั่นแบบนี้มันเวลากินมันเต็มปากเต็มคำดีนะครับผมนะก็นี่ครับเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็จะนำพริกกระเทียมนะไปล้างพร้อมกับบวบของเรานะครับหลังจากนั้นก็อัญเชิญกระทะนะใส่น้ำมันให้เรียบร้อยนะแล้วก็ใส่กระเทียมกับพริกที่เราได้ทุบพอแตกๆแล้วก็เจียวกับน้ำมันของเรานะรีไฟลงหน่อยนะเดี๋ยวกระเทียมกับพริกเราจะไหม้นะก็เจียวเจียวไปจนกว่าจะหอมนะครับผม นี่แหละครับความอันตรายของการทำกับข้าวครับมันต้องมีอุบัติเหตุแบบนี้ตลอดเลยไม่เข้าใจเลยนะฮะแล้วเราก็ใส่แหนมลงไปนะครับบี้บี้บี้ผัดผัดผัดให้แหนมของเราครับสุกสักหน่อยครับแล้วเราก็ตอกไข่ใส่ลงไปนะครับวันนี้มีไข่แค่2ฟองนะฮะก็ใส่ไป2ฟองแล้วก็ผัดผัดผัดนะบี้บี้บี้ให้เขาเข้ากับเนื้อแหนมแล้วก็พริกของเรานะหลังจากไข่และแหนมสุกแล้วนะครับเราก็จะใส่นี่ครับพระเอกของเราครับบวบที่เราได้หั่นไว้นั่นเองครับผมก็บางคนนะอาจจะสงสัยเอ้ยทำไมไม่ปอกเปลือกปอกอะไรนะสำหรับผมมันไม่อร่อยครับกินแบบนี้แบบอร่อยสุดๆครับผมจากนั้นเราก็รีไฟลงแล้วก็เอาฝาหม้อมาครอบไว้แบบนี้นะครับเพื่อให้บวบของเรานะคายน้ำออกมานะครับไว้สักพักนะครับนี่ครับลักษณะเขาจะเป็นอย่างนี้เลยเขาจะคายน้ำออกมาแบบเกือบเต็มกระทะอย่างนี้เลยนะโดยที่เราไม่ต้องไปเติมน้ำเลยนะฮะแล้วเราก็ผัดผัดผัดให้ไข่แล้วก็ไอแหนมของเรานะมันเข้าเครื่องกับบวบของเราดีนะแล้วเราก็จะมาปรุงเครื่องกันนะโดยการนะครับใส่น้ำปลาก็กะกะเอาครับผมจากนั้นเราก็ตามด้วยนะครับซอสฝาเขียวก็ใส่ไปนะครับแล้วแต่คนน่าจะปรุงแบบไหนผมปรุงแบบนี้ครับแต่ละคนก็อาจจะปรุงแตกต่างกันไปนะแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะชอบหวานก็ใส่หวานชอบเค็มก็ใส่น้ำปลาเพิ่มแล้วเราก็ผัดผัดไปอีกทีนะให้เครื่องปรุงของเรามันเข้าเนื้อกันดีนะครับผมนี่ครับประมาณนี้หน้าตาก็น่ารับประทานแล้วนะกลิ่นหอมแล้วก็รีไฟลงหน่อยนะเดี๋ยวมันจะไหม้ครับหน้าตาประมาณนี้ครับกลิ่นหอมพร้อมจัดเสิร์ฟใส่จานได้ครับผมมาครับเรามานี่ครับใส่ถ้วยใส่ชามนะครับเพื่อที่เราจะเอาไปกินเป็นเมนูตอนเย็นกันนะผมกินอยู่เท่าที่มีดีกว่าเป็นนี่เพื่อสร้างภาพครับผมนี่ครับมีอะไรก็กินอันนั้นหาอะไรได้ก็กินกินไปครับผมไม่ต้องไปแสวงหาอะไรมากมายครับกินง่ายๆอยู่ง่ายๆตามสไตล์ฟลุกสตอรี่ครับผมนี่ครับข้าวเราก็สุกพร้อมทานกลิ่นหอมมากๆนะฮะมาครับทานข้าวกันครับ
ผัดบวบนะฮะนี่จากข้างรั้วของเรานะปลูกเองกินเองนะฮะ ข้าวเราก็ปลูกเองนะ นี่ กินอยู่เท่าที่มีดีกว่าเป็นหนี้เพื่อสร้างภาพนะฮะ โอ้ข้าวก็ร้อนคนก็ร้อน ชีวิต กินแค่นี้ก็อร่อยแล้ว สุดยอดครับกับเมนูบ้านๆแบบนี้ครับ ไม่มีอะไรจะอร่อยไปกว่านี้แล้วนะ แอบไปลอยตกสระชาวบ้านก็ไม่ได้นะสระตัวเองก็ไม่ได้นะสุดท้ายต้องมากิน ผัดบวบอยู่บ้านนะใครจะขยันมีกับข้าวอร่อยๆได้ทุกวัน ชีวิตก็แค่นี้แหละครับ กินอยู่และก็ดำรงชีวิตอย่าไปหาอะไรยากครับชีวิตเราอยู่ง่ายๆกินง่ายๆอ่ะ ประมาณนี้ครับสำหรับผัดบวบใส่ไข่ใส่แหนมครับ กับบรรยากาศร้อนๆอบอ้าวอย่างนี้กินอยู่เท่าที่มีดีกว่าเป็นหนี้เพื่อสร้างภาพนะมีอะไรก็กินอันนั้นนะบ้านปลูกอะไร หารายได้ก็กินอันนั้นไม่ต้องไปแสวงหาอะไรให้มันยุ่งยากกับชีวิตนะ ข้าวร้อนๆกับข้าวร้อนๆนะเหน็ดเหนื่อยจากการจากงานนะได้กินอะไรแบบนี้ก็แค่นี้ก็สุขใจนะอยู่กับบ้านเราอยู่กับชีวิตวิถีชีวิต แค่นี้ก็สุขใจแล้วครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม ผัดบวบครับ